ให้พลังสำคัญของคนลำแดงเนี่ย มาร่วมกันเพื่อให้เกิดการพัฒนายั่งยืนก็คือเรื่องของ สำนึกรักบ้านเกิดนะครับ ความภาคภูมิใจที่คนไปลำแดงเยอะมันก็มีเรื่องของ คนหนุ่มสาวคนลำแดงเองก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องอีก อีกสองพลังก็คือเรื่องของ การมีส่วนร่วม ซึ่งที่ลำแดงผมก็ได้ออกแบบเรื่องการมีส่วนร่วมไว้ หลากหลายนะครับโดยเฉพาะที่ยึดถือกันมานานก็คือเวทีวันศุกร์เรื่องวันศุกร์สุดท้ายของเดือน แล้วจดหมายข่าว ทุกเดือน ที่ให้คนเก็บน้ำประปาไปส่ง <laughs> หลายท่านบอกว่าความทั่วถึงหรือว่าคน คนจะทำอย่างวิธีการอย่างไรบอกว่าถึงแน่นอน ถ้าจดหมายข่าวอบต.ลำแดงไม่ถึงเนี่ย น้ำประปาเราก็เก็บก็ไม่ได้ นะครับ เรามีสำนึกรักบ้านเกิดแล้วก็มีพลังการมีส่วนร่วมแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็พยายามสร้าง มนุษย์พันธุ์ใหม่ในพื้นที่ขึ้นขึ้นมาก็คือเรื่องของคนจิตอาสา นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือคือเรื่องสำคัญ ไม่ว่าไว้ว่าเราจะทำอะไรถ้าเราขาดซึ่งสิ่งเหล่านี้ แต่จุดเริ่มต้นแน่นอนครับผู้นำนะครับผู้นำก็เป็นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากผมก็พูดอยู่เสมอว่าผู้นำต้อง ต้องมีคุณลักษณะพิเศษ อย่างน้อยสองอย่างนะเป็นเป็นที่ผมพูดบ่อยก็คือเรื่องของความเป็นอาร์ติส นะครับความเป็นศิลปิน เพราะว่าคนที่เป็นศิลปินสามารถ คนเป็นอาร์ติสสามารถมองภาพ จากที่คนอื่นมองไม่เห็นคุณค่าแต่เราสามารถที่เอามาสร้างให้ให้กับ ให้ชุมชนท้องถิ่นโดดเด่นได้ กรณีที่ลำแดงเป็นจุดเล็กๆครับแต่ผมเชื่อว่าคนคาบสมุทรหรือสิงห์พระเนี่ยก็สามารถที่จะจะนำไปขยายผลให้เห็นเป็นรูปธรรมอนาคตที่อีกเรื่องหนึ่งต้องเป็นนักวิจัยด้วย นะครับนักวิจัยก็ต้องเป็นมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแล้วก็วิเคราะห์ดูอะไรต่างๆด้วยด้วยเหตุด้วยผล งั้น ในส่วนของข้างล่างบางครั้งเรามองคำว่าวิจัย มองนักวิชาการบางทีอาจจะจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับโดยเฉพาะ อย่างที่บอกแล้วก็คือพลังสำคัญ ที่ที่ผู้นำต้องมีก็คือเรื่องของความเป็นอาร์ติสต์แล้วก็ความเป็นนักนักวิจัยอยู่ในตัวด้วย นะครับ แล้วก็กลุ่มพลังที่ที่บอกแล้วว่าชุมชนใดถ้าปราศจาก การสร้างการมีส่วนร่วมหรือว่าคนไม่รักบ้านเกิดตัวเอง หรือว่าคนเหล่านั้นเห็นแก่ตัว นะครับงอมืองอเท้ายก ยกงานชี้ไปที่คนอื่นทั้งหมดไม่ มันก็ไปไม่ได้ครับก็ขอเรียนกันครับ
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับ ความจริงท่านมีเรื่องเล่าเยอะนะ นะครับโดยเฉพาะเรื่อง เรื่อง เรื่องปอเทืองนี้เป็นที่ท่องเที่ยวมาแล้ว <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ที่สำคัญมากนะครับซึ่ง ท่านมองว่าไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นของรำแดงก็คือการ ประยุกต์ องค์ความรู้ภูมิปัญญา ข้อมูลงานวิจัยที่ นักวิชาการต่างๆที่เข้าไปลงลงไปทำเนี่ย นะครับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับความต้องการของคนรำแดงนะครับอย่างท่านมองเรื่อง เมื่อกี้ท่านไม่ได้พูดเรื่องของ นะครับใบใบตาลใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะใบตาลนะครับวิจัยใบตาลจนสามารถเขาเรียกเป็นผลิตภัณฑ์ ดีเด่นในระดับเหรียญทองนะครับซึ่งอาจารย์เจเลได้นั่งอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของการจัดการน้ำเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็พัฒนาจนทำให้รำแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ท้องถิ่นเล็กๆเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ท้องถิ่นในระดับจังหวัดได้นะครับอันนี้ก็มีรายละเอียดเดี๋ยวให้ท่านเล่าสักเรื่องนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเชิญ ครูเบนก่อนนะครับท่านมองมิติเรื่องของปัญหาในลุ่มน้ำท่านมีกิจกรรมและก็ท่านมีแนวคิดที่จะดำเนินการต่อไปยังไงเชิญอาจารย์เบญจมาศครับ
นมัสการพระคุณเจ้านะคะ เรียนท่านอาจารย์ดรฉัตรชัยอาจารย์ดรประเสริฐนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ รู้สึกว่าวันนี้เราจะมาแบบ สามมุมนะคะ <laughs> ที่แน่บนเวทีนี้สวยสุดค่ะเพราะมีอยู่คนเดียว <laughs> ในมุมของที่ทำนะคะเนื่องจากว่าท่านพิธีกรพูดรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ไม่ใช่นะคะทำเรื่องเล็กๆค่ะแต่ทำนาน ทำน้อยๆแต่ทำนานเพราะถ้าทำมากๆประเดี๋ยวมันจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ หลักคิดในการที่เข้ามาทำงานตรงนี้เพื่อสู่ความยั่งยืนเนี่ยก็ได้มาจากตอนที่ตัวเองเรียนวิชา ศีลธรรม ตอนอยู่ชั้นประถม ถ้าคนนี้อายุประมาณครูเบนคงต้องเคยได้ยินนะคะเดี๋ยวลองให้ฟังสักเพลงนะคะ สั้นๆค่ะ ฉันทะคือความพอใจวิริยะนั้นใสให้เพียรขยัน จิตตะคือตั้งใจมั่นวิมังสานั้นมันนึกตรึกตรอง ครูสอนตั้งแต่อยู่ปสองนู่นค่ะมันจำได้อะค่ะสอนเป็นเพลงแล้วปรากฏว่าที่ตัวเองมาสรุปตรงนี้เป็นหลักคิดก็เพราะว่าถูกท่านอาจารย์บรรจงทองสร้าง แซวในที่ประชุมครูเบนแกทำเรื่องหลักสูตรท้องถิ่นแกอาจ ไม่เคยใช้แกทีแกอาจไอ้คำว่าอาจเนี่ยอ๋อก็คือเรามีฉันทะอาจ จับประเด็นตรงนั้นปั๊บอ๋อมันใช่เลยเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ทำอยู่ณขณะนี้เนี่ย เนื่องจากตัวเอง บทบาทมีหลายอย่างก่อนหน้าจะมาเป็นครูเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ทำงานด้านวิจัยเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมนี่แหละค่ะกับอาจารย์ฉัตรชัยกับอาจารย์ดรอาจารย์ณรงค์ณเชียงใหม่ หลายๆอย่างบวกเข้ามาเป็น เป็นเป็นประสบการณ์พอมีโอกาสได้ไปลงอยู่โรงเรียนซึ่งเป็นจุดที่กำลังคิดอยู่แล้วค่ะว่าตั้งแต่อยู่มอแล้วว่าเหตุไฉนนักวิจัยมอถึงไม่สนใจไปทำแถวแถว กลางน้ำบ้างแถวแถวทุ่งลุงประมาณนั้นนะคะได้คำตอบเดียวค่ะ กลัวไข้โป้ง คำนี้แหละค่ะคำเดียว นึกออกใช่ไหมคะกลัวไข้โป้ง ครูเบนก็เลยพอมีโอกาสย้ายไปโรงเรียนปั๊บ ลงมือเลยค่ะลงมือทำโดยการเอาเด็กไปไปศึกษาธรรมดาธรรมดาง่ายๆค่ะแต่ทำมานานแล้วค่ะตั้งแต่ย้ายไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดตอนนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถ้านับเวลาการลงไปทำงานกับเยาวชนเนี่ยยี่สิบปีแล้วนะคะซึ่งก็เลยมองว่า เป็นอะไรที่มันบ่มเพาะมานานแล้วแต่ที่เด่นกว่าก็คือว่าเราไม่สอนแต่ในโรงเรียนค่ะ เราสอนอย่างไรให้ลูกของเรารู้จักบ้านของเขา นี่แหละค่ะคือตัวจุดประกายพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บ เราขยันเราศรัทธาเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเราแก้ปัญหาได้ทุกได้ได้ตลอดเวลา หลักคิดง่ายๆไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรมากมายแต่ทำให้นานทำให้จริงจริงจังแต่ไม่จริงใจที่เราชอบพูดกันนะคะแค่นี้เองสิ่งที่ได้พบก็คือว่าพอเราลงไปทำแล้วนะคะชุมชนเห็นหน่วยงานท้องถิ่นเห็นทำงานกับทางวัดบ้างทางมัสยิดบ้างทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมหาวิทยาลัยที่เป็นสถาบันศึกษาในท้องถิ่นในที่อยู่ในมหาในโทษค่ะในท้องถิ่นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นของสงขลานครินทร์หรือว่าราชภัฏสงขลาหรือว่าทักษิณหรือว่าราชเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เราพยายามโยงเข้าหากันให้หมดเชื่อมให้ได้ให้หมด หลักคิดในแค่นี้ค่ะถ้าเราเชื่อมได้องค์ความรู้ต่างๆที่มาจากในเวทีแบบนี้องค์ความรู้ต่างๆจากความอยากทำอยากให้เกิดครูเบญจัดให้ นะคะตัวเองก็เลยขันอาสาเข้ามาทุกเวทีก็ได้ความรู้ตรงนี้เอาไปส่งต่อให้นักเรียนเอาไปเอาไปส่งต่อให้กับครูเครือข่ายตัวเองทำเครือข่ายอยู่ด้วย ได้แนวคิดมาจากคุณประโชตินะคะคุณประโชติอินถาวรตอนนั้นเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดเราตั้งกันเองค่ะท่านเป็นประธานเครือข่ายรักคลองครูเบนเป็นเลขาครูเบน ทำยังไงจะให้เรื่องของคลองอุตภเปาเนี่ยมาลงในโรงเรียนแค่คำพูดคำพูดนี้คำพูดเดียวครูเบนจัดให้ ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องโดยทำกับเยาวชนเราทำประเด็นเย็นค่ะเราไม่ค่อยกล้าทำประเด็นร้อนแต่บนความประเด็นเย็นเราก็เอาเด็กเข้าไปเรียนรู้ให้เด็กเข้ามาวิเคราะห์ให้เด็กเข้ามาเรียนรู้ว่าทำไมมันปลามันลอยหัวทำไมถึงอย่างโน้นทำไมถึงอย่างนี้อย่าเพิ่งไปคาดโทษเขาก่อนเข้าไปดูก่อนนี่เป็นเทคนิคเดี๋ยวค่อยมาแชร์ประสบการณ์ครั้งต่อไปนะคะสรุปแล้วก็คือว่าขยันค่ะ ขยันเข้าไว้ ถ้าเราขยันแล้วนะคะมั่นใจเลยว่าไม่มีใครอะค่ะที่จะไม่ชอบเรานะคะคนขี้เกียจเท่านั้นที่ไม่ครองโลกแต่คนขยันจะครองโลกขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ในมิติของวิธีคิดวิธีมองนะครับเรื่องการทำงานนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง ระยะ น่าจะเป็นระยะสักสิบกว่าปีเนาะสิบกว่าปีของของ ท่านทั้งสามท่านเนี่ยนะครับมีบทบาทอย่างของพระคุณเจ้าพระครูเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าอาวาสคลองแดนตั้งแต่ปีสี่สามใช่ไหมฮะแล้วก็สิบกว่าปี นะครับสิบกว่าปีจนจนคลองแดนเนี่ยอยู่ในสารระบบนะครับจนอยู่ในสารระบบของ ของหลายเรื่องนะครับของหลายเรื่องด้วยกันแล้วก็สื่อออนไลน์ก็กล่าวถึงนะครับ แล้วก็ในระยะสองสมัยสมัยที่สามเนี่ยของท่านนายก สมัยที่สาม สมัยที่สี่แล้ว <laughs> สมัยที่สี่ก็สี่สี่สิบหกสิบหกปีนะสิบหกปีของท่านนายกเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ก็อาจจะมีกิจกรรมเด่นที่คิดว่าท่านกำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็สมัยปีสามของอาจารย์เบนก็สาม ปีสามสามสาม
สามสามเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดนะฮะสามเจ็ด
ที่ย้ายลงโรงเรียนค่ะ
นะครับแล้วก็สิบกว่าปีทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอยากฟังนิดหนึ่งท่านเล่านิดหนึ่งว่า ท่านมองท่านกำลังทำอยู่แล้วก็มองอนาคต ของบทบาทของท่านนะครับในในที่คลองแดนนะครับเป็นยังไงนะครับในที่รำแดงนี่เป็นยังไงเรื่องที่ยังยังต้องการทำแล้วก็อยากทำในอนาคตในพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับแล้วก็ครูเบนก็มีความต้องการที่จะทำอะไรและมีอะไรที่ท้าทายอยู่นะครับที่มันเป็นปัญหาหรือที่อยากทำอยู่นะครับเดี๋ยวต้องต้องเรียน ต้องกราบนิมนต์พระครูก่อนนะครับว่าท่าน มีความมุ่งหมายที่จะทำอยู่ต่อไปอนาคตยังไงนะครับหลังจากที่เป็นเจ้าอาวาสมาสักสิบสอง สิบสามปีแล้ว เชิญกราบนิมนต์ครับ
ที่จริง ในแง่ของพระคุณเจ้าเนี่ย ถ้าเราไป เข้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ คือเรามีบทบาทจำกัดว่า เพียงแค่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็โดยโดยหน้าที่รับผิดชอบว่า พระคุณเจ้าเนี่ยต้องอยู่สิ้นกาลนานเทิน คือไม่สามารถหนีจากชุมชนไปได้ เพราะว่าพอรุ่งเช้าเราก็ต้องไปบิณฑบาตกับชุมชน ทีนี้ก็เลยคิดว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง คลองแดนเนี่ยมาถึงวันนี้ ได้รับการสนับสนุน จากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะทางวิชาการ เราพัฒนาบนพื้นฐานของความรู้ ที่อาศัยวิชาการจริงๆแล้วก็มีแผนและเดินตามนั้น ได้รับการสนับสนุนเริ่มแรกจาก ราชมงคลศรีวิชัยท่านอาจารย์ดรเจเร แล้วก็ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรปริชาติวิสุทธิธรรมาจารย์ แล้วก็ราชภัฏ สงขลา ท่านอาจารย์ดรนารวดีบัวขวัญ แล้วก็มาหลายสถาบันด้วยกัน ทีนี้เมื่อ เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยปัจจัยหลักที่สุดก็คือชุมชน ชุมชนต้องตอบตัวเองก็ได้ว่า จะเดินไปทางทิศทางไหนจะเอาหรือไม่เอา ถ้าเอาเนี่ย บนพื้นฐานของความอยู่รอดความยั่งยืนนี้เราจะมีวิธีหรือหลักคิดอย่างไร และเราจะเชื่อมต่อ กับภาควิชาการ ภาคองค์กรภายนอก ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน เอ็น จี โอ ต่างๆเนี่ย เราจะขับเคลื่อน ในทิศทางไหนอย่างไร ตัวชุมชนเองต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัด คือเรามีการประชุมกัน ปรึกษาหารือกันในในในชุมชนเองแล้วก็คาดการณ์ ในอนาคตว่าถ้ามีเหตุปัจจัยอย่างนั้นเกิดขึ้นปัจจัยอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะรองรับอย่างไร ขีดความสามารถ ของชุมชนเรามีแค่ไหน ในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมสังคมเนี่ยเรามีอยู่มากมายแค่ไหน ถ้าเหตุการณ์ เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีขึ้นเราจะรองรับความจริงได้ไหม กับสิ่งที่เราทำ แล้วถ้า ไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ย ดีขึ้นอย่างไร ที่จะไม่กระทบกลับมาต่อชุมชน นี่ก็เรียกว่าเป็นเป็นการคิดที่เราเราคิดกันสม่ำเสมอ บทบาทของพระคุณเจ้า ที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือเข้าไป ลักษณะเป็นตัวประสาน ประสานทุกฝ่าย คือเข้าไปร่วมจริงจังไม่ได้แต่ว่าต้องประสานทุกฝ่าย ชุมชนเอง เวลามีปัญหาเนี่ยทุกอย่างเมื่อตัดสินใจแล้วไม่ได้เนี่ยให้มาจบที่วัด จบที่ศาลาวัด ถกเถียงกันไม่ได้ก็ให้พระคุณเจ้าตัดสินตัดสินเสร็จก็โอเค พระคุณเจ้าก็มีหน้าที่ที่จะไปเชื่อมต่อกับนักวิชาการ ไปคุยเรื่องของสาระ แล้วก็ไป ให้นักวิชาการได้เจอกับชุมชน หรือบางครั้งก็แปลความหมาย สื่อสารความหมายก็เรียกว่าฤาษีแปลงสาร คือนำความรู้ที่ได้มาจากวิชาการเนี่ยมาคุยกับชาวบ้านเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจ และที่สำคัญที่สุดที่เป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้าก็คือว่า ต้องให้กำลังใจสม่ำเสมอ ทุกฝ่าย แม้แต่นักวิชาการที่เข้ามาเนี่ยต้องให้กำลังใจ แม้แต่ชุมชนเองก็ต้องให้กำลังใจ ไม่ต้องพูดอะไรมากเพียงแค่ไปเดินให้จีวรเหลืองอยู่ที่ที่ประชุมเนี่ยเขาก็ชื่นใจแล้ว นี่เป็นหน้าที่ของพระ เพราะฉะนั้น ถามว่า ปัจจุบันเนี้ย เวลาเราจะพัฒนาอะไรสักอย่างที่เป็นชุมชนเนี่ยเราทิ้งวัดไหม ถามว่าทุกท่านทิ้งวัดไหม เราไม่ค่อยนึกถึงเจ้าวาด แต่ว่าเรามีปัญหาเสร็จแล้วเราต้องวิ่งไปหาเจ้าวาดทุกที ทุกวัด เพราะฉะนั้นถ้าวัดของท่านมัสยิดของท่านอยู่ใกล้เนี่ยท่านผู้นำนะทุกทุกคนที่เป็นชุมชนเนี่ยลองไปคุยกับ ท่านโต๊ะอิหมัมบ้างท่านเจ้าวาดบ้าง บางทีจะได้ให้คิดดีๆเรื่องของธรรมะเรื่องของศาสนาต่างๆเนี่ย จะเป็นตัวช่วย ให้เกิดความมั่นใจและเกิดความยั่งยืนได้ เราอาจจะคิดบรรเจิดไป ไกลนอกตัว สร้าง จินตนาการไปเยอะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวสำคัญที่สุดก็คือคนคนที่สามัคคีเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าคนไม่เอาด้วยคนไม่ทำทำสักพักหนึ่งแตกแยกเนี่ย เราจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ความยั่งยืนจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมิติของพระคุณเจ้าพี่ชมก็คือว่าเป็นตัวประสานประสานทั้งชุมชน ประสานทั้งองค์กรที่เป็นศาสนาด้วยกันแล้วก็นักวิชาการแม้แต่ภาครัฐ การเข้าไปสู่ องค์กรภาครัฐไม่ว่าจะเป็นสสอบจ เทศบาล อบตเนี่ยบางทีพระคุณเจ้าก็ช่วยตรงนี้เพื่อที่จะให้เกิดกำลัง เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับชุมชนเนี่ย แต่เราก็ทิ้งชุมชนไม่ได้ ต้องอยู่ต่อสู้กันไป ปัญหาเกิดขึ้นแน่แต่ถ้าทุกคนช่วยกันแก้ด้วยสตินี่ คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาชุมชนได้ด้วยดีครับพี่ชม
กราบขอบพระคุณครับเชิญท่านนายกอุดมเลยครับ
ผมมีผมมีความเชื่อว่า ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาโดยเฉพาะคาบสมุทรสิงขลานะครับ ถ้ามองมุมมองมาจากการทำงานในพื้นที่ที่ลำแดงซึ่งซึ่งเรามีบริบท ก็ใกล้เคียงกัน ผมคิดว่าคำตอบของผมก็คือคิดว่า จะมีความรุ่งโรจน์แน่นอน จะมีความรุ่งโรจน์นะครับ จากจากประสบการณ์ที่ที่ทำงานกับ ในพื้นที่กับนักวิชาการก็ดี โดยเฉพาะเรื่อง การการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งผมก็เชื่อมโยงอยู่กับท่าน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปริชาติเนี่ย แล้วก็ได้มองเห็นอะไรหลายอย่างที่เป็นโอกาสกับสิ่งที่ทำทำมาแล้ว กับทางมทรศรีวิชัยซึ่งเป็นเจ็ดฐานการเรียนรู้ ซึ่งตอนนี้คนลำแดงก็เชื่อ เขาเชื่อว่า อนาคตของเราจะไปได้ดีแน่นอน นะครับแต่ต้องมีถ้าถ้ามีการจัดการเรื่องการผังชุมชน ซึ่งที่ลำแดงนี่ผมได้ได้ทำเรื่อง โดยเฉพาะที่เรียนหนังสืออยู่ก็ได้ทำสาระนิพนธ์เรื่องการจัดการผังชุมชนกรณีศึกษาลำแดง ซึ่งมันมีความชัดเจนอยู่ อยู่ในรายละเอียดทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่ลำแดงนี่ใครไปเขาก็แปลกใจว่าทำไมไม่ค่อยคุยกันเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องถนนหนทางก็ตอบว่า มันก็มีความจำเป็นเหมือนกับที่อื่นนะครับลำแดงไม่มีข้อยกเว้นแต่เพียงแต่ว่ามันมันชัดเจน นะครับมันมีอยู่แล้วเราไม่ต้องคุยกันมาก นะครับอย่างปัจจุบันเรื่องระบบน้ำอะไรต่างๆขอเพียง ทางผู้ บริหารระดับบน เพียงแค่จัดสรรงบมาเราก็จะจะทำดำเนินการได้ดีที่ ที่ลำแดง ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติที่ผมว่าเพื่อความยั่งยืนถ้าเข้าไปหวังที่อื่นก็คงไม่สำเร็จ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์เราเรียกว่าสามตัวสามบ้านนะที่ลำแดงมีบ้านทักษิณาทานก็เป็นงานวิจัยของการแข่งชาติ ซึ่งให้ทางคณะสถาปัตย์มาเป็นผู้วิจัยเราก็สร้างให้เป็นแหล่งเรียนรู้ บ้านที่สองคือบ้านใบตาล ซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพนะโดยสมาคมสถาปนิกสยาม ส่ง เข้าประกวดประเภทอนุรักษ์เรือนพื้นที่ดีเด่น จากผลงานวิจัยชิ้นที่บ้านใบตาลเนี่ย นำไปสู่การ ออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นฝาบ้าน ซึ่งทางมทรศรีวิชัยได้ส่งประกวดที่เจนีวาก็ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติ นำไปสู่บ้านที่สามก็คือบ้านสบายเพื่อยายตา ที่ลำแดงนั้นการแข่งแห่งชาติได้งบประมาณ มาส่วนหนึ่งให้เราสร้างบ้าน ให้ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาส โดยใช้แนวคิดว่า ภาวะการอยู่สบายไม่ได้ออกแบบเหมือนบ้านเอื้ออาทรทั่วๆไป คำนึงถึงภาวะการอยู่สบาย เพราะฉะนั้นบ้านหลังนั้นก็จะเป็นเป็นบ้านที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกบ้านนึง นะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้สิ่งเหล่านี้ครับว่าถ้าคนลำแดงเองเข้าไปดูปั๊บเขาก็ภาคภูมิใจว่ามันเป็นสิ่งของบ้านเรา นะครับยังไม่รวมผลิตภัณฑ์อีกตัวเป็นงาน prepare prefabricate หรืองาน precast เป็นเป็นคอนกรีตสำเร็จที่ใช้ส่วนผสม จากของที่เหลือใช้หรือไม่ใช้แล้วจากตาลโตนด นะครับอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมจะเป็นเรื่องราวสำคัญอย่างที่ลำแดงตรงนี้กำลังเปิดโรงเรียนอยู่ นะครับมีครู สอนการทำฝาผนังใบตาล นะครับอันนี้คือสิ่งเหล่านี้ผมว่าเป็นความหวังเป็นอนาคต ที่จะให้คนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ย ที่ผมคุยไว้เบื้องต้นว่าขาดความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง นะครับให้คิดใหม่ นะครับให้คิดใหม่ว่า เราอยู่นะครับสมุทรสทิงพระเป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะจะบริหารจัดการกันได้นะครับ อย่างกิจกรรมปอเทืองที่ลำแดง ปีนี้นะครับผมก็ได้รับแจ้งว่าจากททท นะครับวันนี้ไม่ทราบว่ามี ส่วนราชการที่ที่มาจากทท มาร่วมหรือไม่ แต่ว่าในปีห้าแปดเป็นต้นไปนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาทางททได้แถลงข่าวที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ ให้ปอเทืองลำแดง เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับชาติประเภทไม้ดอก อันนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าผลจะออกมาอย่างไรแต่อยากจะ อย่างน้อยก็เป็นความหวัง เป็นมุมคิดของของ ของคนคาบสมุทรสิงห์พระบอกว่า แค่เราทำมา สามปีเราก็ได้รับการยอมรับขนาดนี้ ซึ่งภาคใต้เองเราก็มีแค่สามแหล่งเองครับ ก็มีดอก กาแฟที่พังงา ผมก็ไม่เคยเห็น <laughs> แล้วก็ดอกบัวที่ทะเลน้อยอันนี้เห็นบ่อย แล้วก็ปอเทืองที่ลำแดงเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารจัดการในปีที่สี่ซึ่งผมอยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ย เราก็จะต่อยอดให้ปอเทืองเนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่จะให้คนรู้จักลำแดงและคนจะเข้ามา แต่ที่ผมสัมผัสเองนะครับผมก็คิดว่า ปอเทืองนี่มันนำไปสู่ไปไปสร้างพลังเรื่องสำนึกรักบ้านเกิดมากเลย เพราะคนลำแดงทุกทุกหมู่เหล่าตอนนี้นะครับ จิตใจก็จดจ่อกันมา ก่อนที่ขึ้นมาเวทีท่านอาจารย์ดอกเตอรเจเลถามว่าเรื่องขยะ ที่ลำแดงเป็นอย่างไรนะครับผมบอกว่าในเบื้องต้นนะผมไม่คุยถึงเรื่องของรีไซเคิลคัดแยกแต่ในเบื้องต้นนี่ใช้โฆษณาประชาสัมพันธ์ครับ บอกว่ามีคนมาดูมาเยี่ยมลำแดงเยอะ นะครับโดยเฉพาะจากวันที่เก้า ถึงยี่สิบสอง ถ้าเราสกปรกเราก็อายเขา เพราะฉะนั้นคนลำแดงต้องรักษาหน้าคนลำแดงไว้ ทุกเช้าครับไม่เกินเจ็ดโมงขยะจะเกลี้ยงเลย ฉะนั้นจากตรงนี้ผมก็คิดต่อไปว่า เอาละตอนนี้คนลำแดงมีความสำนึกรักบ้านเกิดแล้วมีส่วนร่วมแล้วนะครับไอ้ตัวจิตอาสาตัวนี้ เราต้องใช้ตัวนี้ในการจัดการขยะ นะครับแต่ในรายละเอียดว่ารีไซเคิลระบบไหนระบบหลุมฝังกลบหรือว่าเอาไปทำอย่างไรเนี่ย มันเป็นเรื่องในรายละเอียดที่ผมก็ต้องคุยกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับเชิญอาจารย์เบญจมาศเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สิ่งที่อยากเห็นนะคะ ง่ายๆค่ะสั้นๆความสุข อยากเห็นความสุขอยู่ในสังคมของคนลุ่มน้ำอะค่ะ เป็นคำที่พูดง่ายแต่ทำยาก เพราะปัญหามันเยอะมาก แต่ถ้าเราฉลาดจะเอาปัญหาเอามาเอามาเอาวิกฤตตรงนี้ค่ะมาเป็นโอกาสเนี่ย อันนั้นได้เลยซึ่งตัวเองพยายามทำแบบนี้อยู่นะคะทีนี้พอเราต้องการที่จะเห็นความสุขแล้วเนี่ยก็ต้องมาหากระบวนการในฐานะเป็นครูเนี่ย เฉพาะหนังสือเรียนเด็กคงจะไม่เจอความสุข อันนั้นคิดแบบนั้นนะคะ แล้วผนวกกับการที่เราได้เข้ามาทำงานกับชุมชนเนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าชุมชนก็มีความสุขที่เห็นลูกหลานเข้ามาดูแล พื้นที่บ้านตัวเองเด็กก็มีความสุขที่เห็นผู้ใหญ่ให้ความศรัทธานะคะอันนี้ค่ะสำคัญเราพยายามเรื่องจิตใจค่ะนะคะทีนี้ในเรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ยมันจะตามมาทีหลังเองโดยที่ว่าต้องเกิดจากข้างในก่อนฉะนั้นตัวเองก็เลยพยายามทำเรื่องนี้มาโดยไม่รู้ตัวมานานแล้วนะคะทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ตอนที่เริ่มสอนวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมตอนนั้นนะคะนานแล้วเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองเอาเรื่องความสุขเป็นตัวตั้ง แต่มา มาสรุปเอาตอนหลังๆนะคะหลังจากที่ตัวเองเรียนหลักสูตรครูสมาธิอ๋อเป็นเช่นนี้เองเราเอาความสุข คนที่เป็นคนยืนยันว่าเราเอาความสุขเป็นตัวตั้งก็เพราะว่า เวลามีมาประเมินรางวัลลูกโลกสีเขียวแกเชิญเครือข่ายมานั่งคุยกันทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าครูเบนแกทำงานแกไม่เคยมีความทุกข์ แค่นี้ก็แสดงว่าเราสุขแล้วใช่ไหมคะอ่าเหตุผล ทำไมเราถึงไม่มีความทุกข์ เพราะว่าทุกอย่างทุกอย่างมีทางแก้ค่ะ Positive in thinking นั่นคือความคิดของเราเราพยายามให้เด็กกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกนี่เป็นโลโก้นะคะเป็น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 สโลแกนของของกลุ่มต้นกล้าต้นกล้าเพื่อการอนุรักษ์คลองอุตภเปาที่ตั้งกันมาโดยเด็กเองเป็นคนอยากทำนะคะ ตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่วันกำเนิดของเขาคือวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอันนี้คือเด็กเองเป็นคนก่อตั้งอยากทำแล้วก็เชิญใครต่อใครมาเป็นกระบวนการเหมือนผู้ใหญ่ทำแต่ทำโดยเด็ก ตัวครูเบนเองเป็นเพียงพี่เลี้ยงเท่านั้นเองนะคะซึ่งตอนนี้เด็กกลุ่มนั้นขณะนี้ก็เรียนปริญญาโทอยู่แล้วบางคนก็จบไปแล้วนะคะ ไปถามเขาไปคุยกับเขาณขณะนี้ที่น่าชื่นชมก็คือว่าเขาไปนำกับชุมชนไปไปรวมทีมกับผู้บริหารเมืองที่คลองแงะที่พะตงที่หาดใหญ่นะคะมารวมกันเพื่อทำกิจกรรมเหมือนที่เราเคยทำให้เขาแสดงว่าเรานอนตายตาหลับได้แล้วนะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขาเริ่มเข้าซี่แล้วนะคะเริ่มเข้าเป็นตะกอนนะคะดังนั้นก็เลยมองว่าสิ่งที่หวังนิดเดียวค่ะเนี่ยค่ะทำให้ชุมชนของเราได้มีความสุขทำให้ต้นกล้าของเราเป็นกล้าแกร่งเป็นต้นกล้าที่แกร่งคำพูดนี้ก็ขอก๊อปปี้มาจากเด็กๆค่ะเขาบอกว่าที่ผ่านมาพวกพี่เป็นต้นกล้าที่ยังไม่แกร่งยังอยู่ภายใต้ร่มไทรร่มโพร่มไทรของครูเบนอยู่แต่ตอนนี้พวกพี่นั้นหลุดออกไปจากร่มโพร่มไทรแล้วเพราะเขาเรียนมหาวิทยาลัยค่ะตอนนี้พวกพี่พร้อมจะงอกขึ้นมาเนี่ยเขางอกให้เราเห็นแล้วพวกพี่ตอนนี้ขอเป็นกล้าแกร่งบอกว่าฟังแล้วรู้สึกว่าโอเคมากเลยอะเด็กๆมันใช้คำพูดที่ดีนะคะ และสิ่งหนึ่งที่พยายามให้เป็นกระบวนการกับเด็กทุกรุ่นให้เขาเข้าใจว่าการบ่มเพาะต้นกล้าตรงนี้มันไม่ใช่แค่ว่าทำค่ายอย่างเดียวนะลูกมันต้องทำหลายเรื่องเขาก็จำได้แล้วค่ะเก้าข้อที่ครูเบนพยายามใส่หัวให้เขาอะนะคะ อีกสักครั้งนั้นในเวทีหลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วสรุปมาจากสิบปีในการทำงานกับเยาวชนนะคะอันที่หนึ่ง ต้องตามไปดูค่ะ จะทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมจะทำงานเรื่องของการดูแลบ้านดูแลอะไรก็แล้วแต่ต้องพาเด็กออกไปดูเลยค่ะตามไปดูอันที่สอง ดูอย่างเดียวไม่พอแค่ลูกตาไม่พอนะคะต้องใช้หัวสมองต้องใช้ปากด้วยต้องเรียนรู้วิถีค่ะ ตรงไหนเขาทำอะไรก็เข้าไปทำกับเขาด้วยตรงไหนเขาทำฝายไปทำกับเขาด้วยตรงไหนเขาวัดคุณภาพน้ำไปวัดด้วยตรงไหนปลูกแฝกปลูกด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเรียนรู้วิถี อันที่สาม พอได้ข้อมูลแล้วเห็นทั้งภาพเห็นทั้งลงมือทำแล้ว นะคะตามไปดูเรียนรู้วิธีคิดวิธีทำงานร่วมค่ะ กลับมานั่งคุยกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นกระบวนการที่มันค่อนข้างจะหายากแต่เขาอยากให้ทำซึ่งขณะนี้ การทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พูดมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ซึ่งเราก็แอบยิ้มค่ะเราทำมานานแล้วแต่เราไม่บอกใครดูเอาเองอยากรู้ดูเอาเองนะคะเรียนรู้วิถี คิดทำงานร่วมอันที่สี่ ไม่ลืมหลอมรวมจิตอันนี้กรอนพาไปค่ะจริงๆแล้วมันทำมาตั้งนานตั้งเยอะแล้วนะคะแต่เด็กๆเขาได้อันนี้ได้มาจากเด็กค่ะเด็กบอกว่าน้อง มาจากในค่ายนะคะน้องเทียนหนึ่งเล่ม เป่าสิน้อง ดับไหม ทุกคนบอกได้มาคำเดียวดับ สิบเล่มน้องดับไหม ไม่แน่ใจร้อยเล่มละน้องเท่ากับค่ายของเราเนี่ยดับไหมเอาพัดลมเป่าดับไหมโอ้โห เข้าใจมากเลยค่ะนี่คือ พี่พูดกับน้องค่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องหลอมรวมจิต เสร็จแล้วสิ่งที่พบเห็นได้จากการทำกิจกรรมกับเยาวชนนะคะอย่าเอาแต่ปัญหาค่ะเอาเด็กไปทำกิจกรรมแก้ปัญหาแก้ปัญหาและแก้ปัญหาเด็กจะไม่มีความสุขค่ะมีแต่ความทุกข์เขาจะมองว่าอ้ายเขาตัวแค่เนี้ยแล้วอะไรนักหนาเหรอนู่นนะนู่นนายกนู่นผู้บริหารนู่นอะไรประมาณนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วเราอยากให้เขาทำล่อค่ะล่อ ประดิษฐ์ทักษะศิลปะวัฒนธรรมเวลาทำค่ายเนี่ยก็จะบอกว่าให้ลูกนำเสนอนำเสนอการนำเสนอนั้นไม่ต้องเป็นวิชาการลูกบทบาทสมมุติก็ได้แสดงละครก็ได้อะไรก็ได้หลังๆมาเนี่ย เพลงเรือรักคลองอุตภเปาเนี่ย ตลอดทั้งคุ้งน้ำทั้งลุ่มน้ำค่ะพอเวลาเห็นเด็กรักคลองก็หมายความว่ากลองยาวมาเพลงเรือแหลมโพมานะคะ ห้าเลยนะคะประดิษฐ์ทักษะศิลปวัฒนธรรมนะคะต่อไปทำตัวให้สังคมยอมรับค่ะ เวทีแบบนี้ค่ะเด็กจะขึ้นมาพูดบ่อยสิ่งที่เขาได้คือได้ความภาคภูมิใจทุกคนที่มองไปที่เขาเนี่ยมองอย่างให้พลังอะค่ะนั่นคือต้องการเด็กเห็นเด็กชอบและอยากทำซึ่งเขาตั้งอย่างคมต่อเนื่องนะคะ ทำตัวให้สังคมยอมรับเป็นวิทยากรได้ ทีนี้เวลาไปไม่ไปคนเดียวค่ะยกทัพไปนำเสนอค่ะต้องไปกันเป็นทีม